สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการตกแต่งและแก้ไขภาพด้วยแอป PicsArt นะคะ อันดับแรกเข้าแอป PicsArt ค่ะ จะสังเกตเห็นเครื่องหมายบวกด้านล่าง ให้กดเครื่องหมายบวก เลือกรูปภาพที่เราต้องการ จะสังเกตด้านล่างค่ะ จะมีแถบเครื่องมือให้เราใช้ สามารถเลือกใช้ได้หลายแบบ ต่อไป ตูนจะเพิ่มภาพถ่าย เลือกรูปภาพ เพิ่มด้านมุมขวาบน สามารถปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายขนาดของรูปภาพได้ จัดวางตำแหน่งที่เราต้องการได้ เพิ่มรูปตัวเราเอง จัดวางตำแหน่ง เคลื่อนย้ายได้ตามต้องการ ต่อไปค่ะ เราจะเพิ่มข้อความ กดแถบข้อความ สามารถพิมพ์ หรือคัดลอกข้อความที่เราเตรียมไว้ได้ 3 ตัวนี้จะเป็นการจัดวาง รูปแบบของข้อความ ให้กดเครื่องหมายถูก สามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจ เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาฟอนต์ไหน สามารถเลือกสี ชอบสีไหนก็สามารถเลือก เพิ่มลายเส้นที่วาด ก็เลือกสีดำ หรือสีอะไรที่เราชอบให้ตัดกับสีแดง เพื่อให้เห็นข้อความเด่นชัดขึ้น สามารถปรับขนาดให้เล็กลงได้ เคลื่อนย้าย เหมือนที่รูปได้เลย กดบันทึกค่ะ และรูปก็จะไปอยู่ในส่วนของคลังภาพของเรา ก็เป็นอันเรียบร้อยง่ายๆนะคะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้ ใช้ระยะเวลาไม่นานเลย